เมื่อกัมพูชายั่วยุไทย กลยุทธ์เหนือสนามรบเพื่อชัยชนะบนเวทีโลก ในห้วงเวลาที่เหตุปะทะชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 พร้อมกับการประกาศกร้าวของกัมพูชาว่าจะนำข้อพิพาทขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ สถานการณ์นี้มิได้เป็นเพียงเหตุการณ์เฉพาะหน้า ทว่าคือสัญญาณอันชัดเจนของยุทธศาสตร์เหนือสนามรบ ที่กัมพูชากำลังงัดออกมาใช้ โดยมีเป้าหมายคือการบ่อนทำลายความชอบธรรมของไทยในเวทีระหว่างประเทศ กัมพูชาเลือกยั่วยุ เบื้องหลังไม่ใช่แค่กำลังรบ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดกัมพูชาจึงกล้ายั่วยุไทย ทั้งที่รู้ดีถึงศักยภาพทางทหารนั้นเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด คำตอบซับซ้อนกว่าที่คิด และสะท้อนกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นชัยชนะด้านอื่นๆ เป้าหมายไม่ใช่ชัยชนะทางทหาร แต่คือชัยชนะทางภาพลักษณ์ กัมพูชาตระหนักดีถึงความได้เปรียบทางยุทโธปกรณ์ของไทย ดังนั้นการเผชิญหน้าทางทหารจึงไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่คือการบีบให้ไทยตอบโต้ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยคือผู้รุกราน ในขณะที่กัมพูชาคือผู้ปกป้องอธิปไตยที่ถูกกระทำ ภาพลักษณ์เหล่านี้มีมูลค่ามหาศาลในสงครามยุคใหม่ ใช้กลไกสากลเป็นอาวุธ การประกาศยื่นเรื่องต่อ ICJ ไม่ใช่เพียงการหาข้อยุติทางกฎหมาย แต่เป็นการใช้เวทีระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อเรียกคะแนนความเห็นใจและแรงสนับสนุนจากประชาคมโลก โดยเฉพาะในช่วงที่ดุลอำนาจโลกกำลังเปลี่ยนแปลง เคลื่อนไหวภายใต้ร่มเงาของจีน ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับจีนทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง อาจเป็นหลักประกันเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้กัมพูชากล้าแสดงท่าทีเผชิญหน้า โดยไม่กังวลว่าจะถูกโดดเดี่ยวในภูมิภาค เคลื่อนกระแสชาตินิยม เสริมความมั่นคงภายใน รัฐบาลกัมพูชา ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน การปลุกกระแสชาตินิยม และแสดงบทบาทที่ยืนหยัดต่อไทย จึงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงประสิทธิภาพในการรวบรวมฐานเสียง และสร้างเสถียรภาพอำนาจในระยะเปลี่ยนผ่าน ผลกระทบที่ไทยต้องมองให้ไกลกว่าสมรภูมิ การปะทะที่ชายแดนมิเพียงแต่ส่งผลกระทบต่อทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังขยายวงกว้างไปสู่ประชาชนและภาพลักษณ์ของประเทศ ประชาชนชายแดนคือผู้แบกรับความเสียหายจริง หากเหตุปะทะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ประชาชนในพื้นที่ชายแดนคือผู้รับผลกระทบโดยตรง ทั้งในด้านความปลอดภัย ชีวิต ความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ และสภาพจิตใจ ความเสียหายต่อคนไทยผู้บริสุทธิ์อาจมากกว่าความเสียหายทางทหารเสียอีก การใช้กำลังอาจทำให้ไทยเสียความชอบธรรม แม้ไทยจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้ แต่ภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติอาจเสียหายอย่างรุนแรง โดยเฉพาะหากถูกตีความว่าใช้กำลังกับประเทศที่เล็กกว่า ซึ่งอาจนำไปสู่การแทรกแซงจากองค์กรระหว่างประเทศ หรือมหาอำนาจอื่น ๆ ในรูปแบบที่ไทยไม่สามารถควบคุมได้ ชนะโดยไม่ต้องรบ ยุทธศาสตร์ที่ไทยควรเลือกใช้ เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางที่กัมพูชาวางไว้ ไทยควรใช้ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด เน้นกลไกพลเรือน และนโยบายแบบองค์รวม เพื่อจัดการสถานการณ์อย่างรอบด้าน รุกคืบในสนามที่กัมพูชากลัวที่สุด คือการเงินผิดกฎหมาย กัมพูชาเป็นฐานสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และอาชญากรรมไซเบอร์ที่สร้างความเสียหายมหาศาลต่อไทย ไทยควรเปิดยุทธการด้านข่าวกราวและการเงิน โดยการสืบสวนชนชั้นนำกัมพูชาที่เอื้อประโยชน์ ใช้กฎหมายปปง และ DSI ยึดอายัดทรัพย์ และประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อปิดเส้นทางฟอกเงินเหล่านี้ ใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจอย่างมียุทธศาสตร์ ไทยยังเป็นผู้ให้พลังงานและอินเทอร์เน็ตรายใหญ่แก่กัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ปอยเปต ควรมีการตรวจสอบความเชื่อมโยงของบริการเหล่านี้ กับอาชญากรรมข้ามชาติ และใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องต่อรองทางนโยบาย หากรัฐบาลกัมพูชายังคงเอื้อให้เกิดภัยไซเบอร์ต่อไทย เปิดแนวทางการทูตมหุภาคี สร้างความร่วมมือกับเวียดนาม ลาว และจีน เพื่อจำกัดอิทธิพลเชิงลบของกัมพูชา รวมถึงพัฒนาความสัมพันธ์กับชาติที่เป็นกลาง เพื่อไม่ให้ไทยถูกผูกขาด การสนับสนุนจากขั้วอำนาจใดอำนาจหนึ่ง สร้างชายแดนเพื่อการพัฒนา ไม่ใช่ชายแดนแห่งความขัดแย้ง จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนร่วมกับกัมพูชา ส่งเสริมพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ การค้าข้ามแดน และความร่วมมือด้านสาธารณสุข เพื่อลดบทบาทของประเด็นเขตแดน ในฐานะเครื่องมือทางการเมือง และเปลี่ยนให้เป็นจุดร่วมในการเจรจา รวมพลังทุกภาคส่วนผ่านกลไกความมั่นคงแห่งชาติ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ต้องประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่กระทรวงมหาดไทย แรงงาน กองทัพ หน่วยงานข่าวคราว จนถึงภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อบริหารจัดการความมั่นคงอย่างรอบด้าน และรับฟังข้อมูลจากภาคสนาม เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แม้จะมุ่งเลี่ยงสงคราม แต่ไทยก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ โดยจัดเตรียมระบบเตือนภัย และการอพยพประชาชน บังเกอร์ ศูนย์พักพิง เส้นทางลำเลียง และระบบสื่อสารฉุกเฉิน เพื่อรองรับหากสถานการณ์บานปลาย
เมื่อกัมพูชายั่วยุไทย กลยุทธ์เหนือสนามรบ เพื่อชัยชนะบนเวทีโลก ในห้วงเวลาที่เหตุปะทะชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 พร้อมกับการประกาศกร้าวของกัมพูชาว่า จะนำข้อพิพาทขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ สถานการณ์นี้มิได้เป็นเพียงเหตุการณ์เฉพาะหน้า ทว่าคือสัญญาณอันชัดเจนของยุทธศาสตร์เหนือสนามรบ ที่กัมพูชากำลังงัดออกมาใช้โดยมีเป้าหมาย คือการบ่อนทำลายความชอบธรรมของไทยในเวทีระหว่างประเทศ กัมพูชาเลือกยั่วยุหรือเบื้องหลังไม่ใช่แค่กำลังรบ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดกัมพูชาจึงกล้ายั่วยุไทย ทั้งที่รู้ดีว่าศักยภาพทางการทหารนั้นเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด คำตอบซับซ้อนกว่าที่คิด และสะท้อนกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นชัยชนะด้านอื่นๆ 1. เป้าหมายไม่ใช่ชัยชนะทางการทหาร แต่คือชัยชนะทางภาพลักษณ์ กัมพูชาตระหนักดีถึงความได้เปรียบทางยุทโธปกรณ์ของไทย ดังนั้นการเผชิญหน้าทางการทหารจึงไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่คือการบีบให้ไทยตอบโต้ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยคือผู้รุกราน ในขณะที่กัมพูชาคือผู้ปกป้องอธิปไตยที่ถูกกระทำ ภาพลักษณ์เหล่านี้มีมูลค่ามหาศาลในสงครามยุคใหม่ 2. ใช้กลไกสากลเป็นอาวุธ การประกาศยื่นเรื่องต่อ ICJ ไม่ใช่เพียงการหาข้อยุติทางกฎหมาย แต่เป็นการใช้เวทีระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อเรียกคะแนนความเห็นใจและแรงสนับสนุนจากประชาคมโลก โดยเฉพาะในช่วงที่ดุลอำนาจโลกกำลังเปลี่ยนแปลง 3. เคลื่อนไหวภายใต้ร่มเงาของจีน ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับจีนทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง อาจเป็นหลักประกันเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้กัมพูชากล้าแสดงท่าทีเผชิญหน้า โดยไม่กังวลว่าจะถูกโดดเดี่ยวในภูมิภาค 4. จุดกระแสชาตินิยมเสริมความมั่นคงภายใน รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน การปลุกกระแสชาตินิยมและแสดงบทบาทที่ยืนหยัดต่อไทย จึงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงประสิทธิภาพ ในการรวบรวมฐานเสียง และสร้างเสถียรภาพอำนาจในระยะเปลี่ยนผ่าน ผลกระทบที่ไทยต้องมองให้ไกลกว่าสมรภูมิ การปะทะที่ชายแดนไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น แต่ยังขยายวงกว้างไปสู่ประชาชนและภาพลักษณ์ของประเทศ 1. ประชาชนชายแดนคือผู้แบกรับความเสียหายจริง หากเหตุปะทะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ประชาชนในพื้นที่ชายแดนคือผู้รับผลกระทบโดยตรง ทั้งในด้านความปลอดภัย ชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจและสภาพจิตใจ ความเสียหายต่อคนไทยผู้บริสุทธิ์อาจมีมากกว่าความเสียหายทางการทหารเสียอีก 2. การใช้กำลังอาจทำให้ไทยเสียความชอบธรรม แม้ไทยจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้ แต่ภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติ อาจเสียหายอย่างรุนแรง โดยเฉพาะหากถูกตีความว่าใช้กำลังกับประเทศที่เล็กกว่า ซึ่งอาจนำไปสู่การแทรกแซงจากองค์กรระหว่างประเทศ หรือมหาอำนาจอื่น ๆ ในรูปแบบที่ไทยไม่สามารถควบคุมได้ ชนะโดยไม่ต้องรบ ยุทธศาสตร์ที่ไทยควรเลือกใช้ เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางที่กัมพูชาวางเอาไว้ ไทยควรใช้ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด เน้นกลไกพลเรือน และนโยบายแบบองค์รวม เพื่อจัดการสถานการณ์อย่างรอบด้าน 1. รุกคืบในสนามที่กัมพูชากลัวที่สุด การเงินผิดกฎหมาย กัมพูชาเป็นฐานสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมไซเบอร์ ที่สร้างความเสียหายมหาศาลต่อไทย ไทยควรเปิดยุทธการด้านข่าวสาร และการเงินโดยสืบสวนชนชั้นนำกัมพูชาที่เอื้อประโยชน์ ใช้กฎหมายปปง และ DSI ยึดอายัดทรัพย์ และประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อปิดทางฟอกเงินเหล่านี้ 2. ใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจอย่างมียุทธศาสตร์ ไทยยังเป็นผู้ให้พลังงานและอินเทอร์เน็ตรายใหญ่แก่กัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ปอยเปต ควรมีการตรวจสอบความเชื่อมโยงของบริการเหล่านี้กับอาชญากรรมข้ามชาติ และใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องต่อรองทางนโยบาย หากรัฐบาลกัมพูชายังคงเอื้อให้เกิดภัยไซเบอร์ต่อไทย 3. เปิดแนวทางการทูตมัลติมิติ สร้างความร่วมมือกับเวียดนาม ลาว และจีน เพื่อจำกัดอิทธิพลเชิงลบของกัมพูชา รวมถึงพัฒนาความสัมพันธ์กับชาติที่เป็นกลาง เพื่อไม่ให้ไทยถูกผูกขาดการสนับสนุนจากขั้วอำนาจใดอำนาจหนึ่ง 4. สร้างชายแดนเพื่อการพัฒนาไม่ใช่ชายแดนแห่งความขัดแย้ง จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนร่วมกับกัมพูชา ส่งเสริมพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ การค้าข้ามแดน และความร่วมมือด้านสาธารณสุข เพื่อลดบทบาทของประเด็นเขตแดนในฐานะเครื่องมือทางการเมือง และเปลี่ยนให้เป็นจุดร่วมในการเจรจา 5. รวมพลังทุกภาคส่วนผ่านกลไกความมั่นคงแห่งชาติ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ต้องประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่กระทรวงมหาดไทย แรงงาน กองทัพ หน่วยงานข่าวสารไปจนถึงภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อบริหารจัดการความมั่นคงอย่างรอบด้าน และรับฟังข้อมูลจากภาคสนาม 6. เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แม้จะมุ่งเลี่ยงสงคราม แต่ไทยก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ โดยจัดเตรียมระบบเตือนภัยและการอพยพประชาชน บังเกอร์ ศูนย์พักพิง เส้นทางลำเลียง และระบบสื่อสารฉุกเฉิน เพื่อรองรับหากสถานการณ์บานปลาย ยุทธศาสตร์ระยะยาว สร้างสถานการณ์ที่กัมพูชาไม่มีทางเลือกนอกจากร่วมมือ ไทยต้องสร้างสถานการณ์ที่ชัดเจน ว่าการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง จะไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆ แก่กัมพูชา ตรงกันข้าม การร่วมมือกับไทยต่างหากที่จะเปิดประตูสู่โอกาสมหาศาล 1. เศรษฐกิจชายแดนเติบโต การค้า การลงทุนและการแลกเปลี่ยน จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่วมกัน 2. คุณภาพชีวิต แรงงานเขมรดีขึ้น การบริหารจัดการแรงงานที่เป็นระบบและเป็นธรรม จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน 3. อิทธิพลของกัมพูชาบนเวทีโลกเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน เมื่อเป็นหุ้นส่วนที่ดีในภูมิภาค กัมพูชาจะมีบทบาทที่สร้างสรรค์ และได้รับการยอมรับมากขึ้น บทสรุปตอบด้วยสมองไม่ใช่ด้วยแรง กัมพูชาไม่ได้ต้องการชนะสงคราม แต่ต้องการทำให้ไทยพลาดในเชิงยุทธศาสตร์ การตอบโต้ด้วยปืนหรือรถถัง อาจเป็นสิ่งที่กัมพูชากำลังรออยู่ ดังนั้นไทยจึงไม่ตอบด้วยแรงแต่ต้องตอบด้วยสมอง โดยยุทธศาสตร์ชนะโดยไม่ต้องรบ หากไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วยความนิ่ง ความรอบคอบ และการประสานงานแบบมือ professional เราจะไม่เพียงรักษาความมั่นคงในระยะสั้น แต่ยังวางรากฐานให้ชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นเส้นทางแห่งการพัฒนาแทนที่จะเป็นสนามรบในอนาคต คุณคิดว่ายุทธศาสตร์ ชนะโดยไม่ต้องรบ นี้จะสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมในสถานการณ์จริงได้มากน้อยแค่ไหน